ลุยยาวขอบคุณชัยแมนพันพราด้วยครับผม support มา หนึ่งพัน ดาว
เอฟ เอ็น เอ ที ไอ ซี
ไปครับไปโปรแกรมวันนี้ ขอ อนุญาต
I saw that.
ขออนุญาตจัด stream แป๊บหนึ่งครับเพิ่งเปิดใน part สองนะครับ I saw that ขอบคุณครับสำหรับการ pause เกม
You are dead.
What did you learn?
Dead.
What did you learn?
I am shocked. Shocked.
You can run. You should run.
I didn't know you could call a timeout for me.
มา Liquid กับหน้าทีม
Come back and die again.
Nigma ผมในเกมแรกครับ ดามา Nigma ผมมิราเคิลเฟเลสวายครับไมคอนโทรวอยสปิดออฟเลนครับคุโรกิโคโต้นะครับเอ่อ จี เอช ครับผมเออร์เชเกอร์ วี ฮาเรเซอร์มิดเลนครับ ฝ่ายหน้าทีม Liquid ครับอินเนียครับเทพออราเคิลนะฮะ คอยว่ามิดเลนเอมเบอร์ผมแล้วก็มิกกี้โทวลอตบ็อกซี่สลาดาไทกะดาร์ควิโล เทพเกมแรกครับทีม Liquid สถิติเกมแรกชนะ
A flash of inspiration.
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Faith in fate restored.
มาดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ส่วนทีม Nigma ครับ ไม่มี
Balance in all things.
ไม่มี stat ครับ
Balance in all things.
unknown not available
Thirty seconds.
ขอบคุณ หนึ่งพัน ดาวผม ล่าสุดครับจากคุณชายแมน
You know the best part? No matter what, we get to watch somebody lose.
ดูกันต่อใน part หลังครับหลังจากลากมาตั้งแต่บ่ายฮะ บ่ายโมง ยันตีสาม My Control จี เอช
Now the battle begins.
บาวตี้รุน บอดี้บล็อกกันไปถึงได้ตัวของฝั่ง วี ห้า
<laughs> Even you should have seen that coming.
วี ห้าปะทะคอยฟ้า
But you didn't.
แมตช์เปิดสนามของ Nigma ส่วน Liquid นี่แพ้มาสองแมตช์แล้วครับ แพ้อาริอันแล้วก็ นินจาไก่มาฮะ ดูผ่านโคกระตุกมากผมใช้ไฟฟ็อกดูครับ ผมน่าจะติดแคสเยอะ ใช้เอ่อ ไอ อี โหลด ล็อกไปผมด้านของแบมเบอร์เมสไทกะโอ้ไทกะนักวิโลฮะ บ็อกซี่ เข้ามาเหลาอย่างเงี้ยสตันล็อกขาเหลา ดูดาเมจครับกดดันย้ำไว้ก่อนทางด้านของฝั่งวีฮา ตีกันไปไมค์คอนโทรล มิกกี้ขอย้ำย้ำซ้ำ เฟเชอร์ลงไปครับใส่ด้วยมิกกี้และเฟิร์สบัตหรือเปล่าโอ้ตีมิส ตีมิส ตีไม่ถึงครับผม จี เอส พยายามจะเดินหาอีเซียว้าลงมาแล้วฟอร์เจนอัดเข้าไป เกาะลิสเนนหายอ่ะ ฟาติกสามศูนย์ถูกต้องครับผม ดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Cyberclasher ครับ อัปเดตต่อเนื่อง สดเปรี้ยวซ่า ทั้งแมตช์เต็มและไฮไลท์ ไปเชื่อผ่านไปแล้วถอยฮะ นั่น จี เอช โอ้ไม่ถอยสิครับผมบอดี้บล็อกไว้ที่อินเสเนียเวียงขวาในตีมิส มิกกี้ครับ ถอยย้อนกลับมา ไปที่ไกลผลักนี้ก็คุโรเกะ
Clever. There's a lot of nutty things.
พอสตันไปที่มิราเคิล มิราเคิลครับผมจะใช้สัมผัสแห่งโชคชะตาแต่เคยป่ามาโบก ไทกะยิงไม่หยุด
And over here, Radiant's top tower.
หลบข้างป่าผมชาโดรีมชาโดรีมแปะได้อยู่ดีครับผมเรียบร้อยไปฮะ
Just like Lorland showed me.
ทานได้มิ ราเคิลผมตายครับผม สกอร์เป็นหนึ่งศูนย์นะนะมาจากโทเทมโทเทมยัดลงต่อที่สลาดาวางแบมเบอร์เมสลงเดินเหยียบแบมเบอร์เมสของโทเทมถอยไปเรื่อยๆยอดเพียวเฟรมลงครับอินสเนียเข้ามาเสริมฮะ จี เอส ตายสกอร์สามศูนย์เงินนำ หนึ่ง เค ครับทีม Liquid ไล่มาที่มิกกี้เคลี้ยงขวาอีกแล้วครับนิซิมิเลตไล่ล่า โทเทมหยุดไว้ที่มิกกี้ มิกกี้เคลี้ยงขวาตีมิดอีกครั้งครับผมโทรลอนจะถึกไปไหน โทเทมฟาดลงไปลิสแนน อีเทอร์ดึงย้ำต่อช่วยกันตี อย่าบอกนะเคลี้ยงขวาอีกรอบโอ้โห my god ทุบตายหมด จี เอช กว่าจะฆ่าได้นี่มันเหนื่อยเหลือเกินแล้วทาวเวอร์ยิงครับผมเลือดเหลืออยู่ยี่สิบไม่ตายดู damage มากับเรเซอร์ครับซิลิเชนจับล็อกดึงไว้ก่อนครับคอยฟ้าและคอยฟ้าสุริยะ สุดระยะผม damage ร้อยสิบเจ็ดครับผมแต่รอดหรือเปล่าไอ้คอยฟ้าผมส่วนอีสเนียจัดการ จี เอชไปครับ
Something good happening to Radiant's middle tower.
โดนหยอด เพียวเฟรม ฟอร์จูเดนล็อก ขาไปนั่นเอง
Radiant structures are fortified.
เงินไว้ก่อนนะ โดนตีไปอาร์เซนอลเซฟสวนผมแล้วก็เคิร์สข่าวขั้นไว้ด้วยนั่นอีเทอร์เลมนั้นเลมนั้นไปหาทางฝั่ง จี เอช แทนครับผมคอยว่าพุ่งไปต่อที่วีหาพัสซัมบีเปิดไปกับโป๊กด้วยชาโดว์เรฟ เฟเชอร์ลงสองครับผมตามด้านของวีหาไม่ทันผมหลบเข้าป่าจุกไว้ก่อนโคโนสเปียร์มาเต็มตีใส่วงนอกเอาเวียงขวานมาตีมิดซิหน่อยไอร์ดุดซอมไปกระโดดตีนั่นวีหาตายมันจะทรานเปิดมาใส่นั่นมิลเคิลมิลเคิลงานหยาบครับผมมานะไม่มีไปที่ไกลผมคุโรกี้นั่นมิลเคิลตายครับส่วนนั่นมิกกี้รอดไปหรือเปล่าเคิร์สคาวผมแปะลงไปที่ไมค์คอนโทรลไมค์คอนโทรลลีสแนนครับไปดอกสุดท้ายกัดขึ้นมาเหมือนกันและนี่ก็ จี เอช ก็ถอยครับเจอนั่นคอยฟ้ามันโดดตีลงแล้วครับดาเมจแรงจัด เฟเชอร์อัดต่ออีกรอบคอยฟ้าผมมีโดดหรือเปล่าแต่มานาไม่มีครับผมแล้วตายไปหนึ่งศพนะ ตีเท้าว่ามิเลครับผมใช้ได้ลงของ จี เอช พาสมาฟิลเปิดไปใส่เรเซอร์ ทางฝั่งนี้ครับผมเรเซอร์ เรียบร้อยมาครับโดนสวนมาฟิเชอร์อัดลงไปที่ตัวของบ็อกซี่คอยคว้าผมบดเข้ามาที่นั่นวิ่งหา ยังโดดตีแรงอยู่นะ
Full.
ยึดเอาโพสอินสเนียแล้วก็บ็อกซี่ครับ อาสมาฟิลเปิดไปกดกันเวทไปก่อนครับเทเลไลท์ป่าสแปมบอลหลบครับผมถึงได้ของไมค์คอนโทรลจัดการนั่นอินสเนียมาได้ครับ และนี่วีฮายืนแทงอยู่ครับโดนลดกรอบไปแล้วโบกมาวีโอวิปช่วยไม่ทันผมวีฮาตายไปก่อน โดนตีครับคอยคว้าอย่างแรงเลย
Dire's top tower has some radiant shape.
เซเชนล็อกไว้ใส่ต่อที่โคโต้โคโต้ ถอยออกก่อนครับเล่มนั้นมาโดนตีหนึ่งทีก็คิลลิ่งสปีดคอยคว้าครับ ด้านล่างนี้ครับโดนโบกสตันไป จี เอช เฟเชอร์ลงไว้ก่อน และโชเทพหยุดไว้อีกทีครับผมทาวเวอร์ยิงโกโนมาเต็มๆผมเอาไปติดทาวเวอร์ด้วยนิดหน่อยป่ะฮะ ขอบขอบไปผมแล้วก็ฟอสมินครับ ทางด้านบ็อกซี่ครับจะรอดเปล่ามิลเคิลเจอที่ซาไปพัสฟิแปะไปไม่โดนด้านอิสเนียกระโดดตี เราฟอร์จูนเอ็นผมล็อกขาไว้นิดหนึ่งจูกับอิสเนียยื้อสุดๆอิสเนียจูกไปวีฮาฟาดลงด้านโดของฝั่งอิสเนียไม่ตายครับ วู้ฟอร์จูนคอมโบกับเล่นบ็อกซี่ครับผมล็อกขาต่อเนี่ยครับโบกสตัน ไม่ให้ได้เดินผมอีเทอร์ดึงไว้แอสเซลเซไปหนึ่งทีแล้วก็ดิซิมิเลตครับออกซ้ายขวากลางหน้าหลัง ลดกรอบก่อนซิลิเชนจับล็อกไว้แล้วรอโดนตีรัวๆสับยับไปที่เดินไม่คอนโทรลตายครับผมจับตายดีมากครับ Liquid เอมเบอร์กันน้อยคอยฝ่าโดนตีอย่างเดียวสตันอัดเข้าไปฮะ ตีใส่ได้ จี เอส ผม จี เอส ไม่ได้บิงแล้ววันนี้ครับผมขาดเงินอยู่สามร้อยครับเงินลงอีกเหลือขาดเงินอยู่สี่ร้อย บิงไปสตาร์เลอร์บ็อกซี่ครับเน้นๆโบกมาเป็นข้อครึ่งหลอด ไม่ได้เดินครับผู้โดกี้ตายไปอีกหนึ่ง ตันตันลงไว้ครับผม บอลเจนล็อกต่อเนี่ยครับผมเลือดวีฮาตายครับ คุโรกี้เจ้าวีโอวิปแต่ว่าน่าจะตายก่อนหรือเปล่าตายก่อนครับ เออเชคเกอร์ ลดกรอบไปก่อนครับผมแล้วก็ซัดหยุดไว้โดดแปะเข้ามาครับผม จี เอช ตาย อัสมาฟิลไปครับผมแล้วโผล่ตัวมาอย่างนี้โดนบ็อกซี่บิงไปสตันเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือลดเกาะ ปาดแอสเซลเสไปช่วยด้วยวีหาไม่ได้ผมเพียงเฟรมอินสเนียหยอดลงเต็มหัว วิ่งขวานมาแอสเซลเซเปิดเข้าไว้ บัตเทิลทรานครับผมขอยับเลยครับผมจะได้เมกกี้ เมกกี้โอ้เจอไปเลยเอ็กโคสแลมหยุดสองแนวหลังครับผมวีโอวิปขึงไว้ต่ออินสเนียหลุดออกขอบวีโอวิปไปได้ผมขอบไม่เต็มเท่าไหร่ครับไปโดนครับโทโมลอดแล้วนี้คุโรกี้ตายครับ ไหลไปผม จี เอช เจอสองหนึ่งครับผมไม่รอดผม จี เอช ไมโครโทรถอยไปแล้วทางด้านโดของมิราเคิลไม่ไหวเจอซัดหยุดไว้ ได้เข้าไปเก็บบาลที่ลุยของมิราเคิลโดดครับ ด้านบ็อกซี่ตามต่อ กำลังจะบิงได้โป๊ด้วยชาโดรีม และ หาเหลี่ยมในการจะ โดดครับผมแต่ว่าบ็อกซี่ก็สตาร์ทครับ รอวัดอยู่เหมือนกันเพราะโดดมันใกล้ครับ ไม่น่ารอดครับวันนี้ What did you learn เอ็กโคเปิดไปเต็มวิวโอวิมย้ำต่อบอลสมิธได้ทันผมและอิสเนียใส่หนักจานเต็มผมมิลเคิลมีโคโนวัตถุไลใส่มิลเคิลไปผมเหยียบไปเมนย้ำต่อมิลเคิลโดนโดนตีแรงจัดแล้วโคโนใส่เข้าไปอย่างนี้โอ้ทางด้านโอของฝั่งดามิโลเปิดเบนแลบขาไปอยู่ผมมิลเคิลตายครับและนี่ก็ใส่หนักต่อผมไมโครโทวีฮาไม่รอผมหมดไปตายสี่ครับ เหลือแค่เพียง จี เอช คนเดียว ไหลมาบ็อกซี่มิกกี้แล้วก็ไทกะ สตาร์ทหยุดมิราเคิลไว้ครับผมแล้วก็วาแบมเบอร์ตรงต่อไม่ได้เดินครับผม เรียบร้อยครับมิราเคิล อันนี้ซอยของ จี เอช
ยาซอไม่ไหวนะครับโกเมีย
แบทเทิลทรานกันต่อที่เรเซอร์เรเซอร์ครับผมไปอีกศพครับเมกาคิว การเดินบนไปเฟเชอร์ย้ายลงต่อที่ทางฝั่งมิกกี้เปิดแบทเทิลทรานได้ทันอีกแล้วครับ จะมีคนอยู่หรือเปล่าเอาโคโนขอบไม่ติดหรือเปล่าพอสมิธเคลือบไว้ผมแล้วทางได้มิราเคิลตามผมครอบตัวของฝั่งออร์เคิลไม่ถึงครับผมติดแค่โทโมลอดครับตอนนี้วิววิปขึงไว้ผมจัดสกิลยังไม่ต่อเนื่องมาเอาออร์เคิลตายตัวเดียวเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งวีฮาก็ตายในแนวหลังครับผมไล่ล่าต่อเป็นแรมบนไปที่ได้ของคุโรกิคุโรกิไม่รอด แอสซอลเซฟถอยครับผมสุดได้ของไมโครโทร ตัดครีมเหมือนเดิม บี เค บี เพิ่มเติมมาผมโทวอลลอดจ่อเข้าตรงกลางต่อฮะ ดันด้านบนครับมิกกี้ย้ำแพ้เดิม
Scanning for enemies. Dire's top
ไบดิ้งไลท์ผ่านกันไปฮะโดนซิลิกเชนล็อกสตันครับผมแล้วโบกตายครับผมคุโรกี้บายแบ็ก เจอดึงมาไปดึงไหลเปิดครับ พาสมาฟิลไปครับผมด้านมีฮาซันยัดลงไว้กับบ็อกซี่ วางพื้นน้ำลงย้ำต่อแบมเบอร์เมดวางโอ้ล็อกไปหมดเลยครับไทกะ ทาวเวอร์เทียสามนี่ไม่แตกกันเท ไม่มีเครื่องแล้ว วางไปดึงไหลไปตีเมสตีเมส เอมเบอร์ได้มาเป็นเซตเตอร์ผมซีลิเชนจับล็อกไว้ซันยัดต่อคุโรกี้ตายครับ ตีทาวเวอร์ย้ำอีกทีครับผมจะดีนายไม่ทันผมดิสเพลนโผล่มาต่อหน้ามิกกี้ผมแล้วก็แอสเซอร์เต็มร้อยกลับไปด้านหลังนี้ผม มิลเคิลต้องดันคลิปก่อน ตีบาแหลกกันไปฮะ วางพื้นน้ำรัวๆครับบ็อกซี่ครับผมทำได้แค่เพียงมองครับป้องกันด้วยสายตา สตันใหญ่เปิดมาเป็นทรายผมการใส่เลเซอร์เลเซอร์ตายครับ วิกเกนซิโคนันมิกกี้ เลเซอร์มาซื้อโรตันออกด้วยครับไม่มีบายฮะเลมแนนตามไปหาคุโรกี้ผมมาแบบรวดเร็วกด ทางด้านของเมจิกวายผมไม่สนครับ ปล่อยว่าสับยับไป ฟิชเชอร์มาต่อครับได้ยินเสียงเอจีสปอร์ตครับแล้วตอนนี้ไล่ใครไปที่ด้านอิสเนียอิสเนียผมเลือดเด้งขึ้นมาบ็อกซี่ซันอยู่หน้า จี เอช จี เอช ผมไม่เล่ามาสไลด์ออกครับผมไปคอนโทรลตายคู่ จี เอช บอตเตอร์คิวคู่ครับมิกกี้และบ็อกซี่ ซื้อเกินมาผมด้าน จี เอช ฝั่งทางด้านของ ทีม Liquid ครับผมเข้าบทย้ำต่อซันไปผมจะจะได้แบ็คหรือเปล่าเอ้ยทุลไลท์ปามาดิสเปอร์ซันใหญ่ไปผม จี เอส ได้แบ็คไปเรียบร้อยผมทุลไลท์ใส่ทางด้านมิลเคิล มิลเคิลผมจะโดดโดดได้จะจับล็อกขาไปต้องกดเรื่องบีเคบีผมใส่หนักจะเต็ม เมื่อกี้โคโนไปก็ว่างเปล่าวิววิปมาว่างเปล่าเหมือนกันคือโรกี้พันธชาติเยือนทางด้านของทาวเวอร์เทียซีกระโดดขึ้นลีเริ่มมิลเคิลพาสมาฟิลเปิดมาผมวีฮาดูดาเมจไปที่ด้านมิกกี้มิกกี้ควีนขวานไปแล้วถอยวีฮาเปิดบีเคบีมาเจอด้านบ็อกซี่โบกซันไปก่อนครับวีฮาเดินถอยออกทีมไอร์ซามันชัดชัดรัววางนั่นแบบเมสไว้วีฮาตายไปอีกครั้งครับผมไม่มีบายห้าสิบวินาทีครับผมบ็อกซี่ซัดเหยียบลงไปใส่คุโรกี้คุโรกี้ไม่รอดครับผมและนี่ก็คุโรกี้เก้าจีจีครับผม สองคันเป็ด เรียบร้อยไปอัดหนักลงต่อไมโครโทตายดับเบิลคิวของเดอะไทกะจบเกม ทีม Liquid ก็หมดชนะไปในเกมแรกครับ Nigma แตกพ่าย สี่สิบเอ็ดต่อสิบครับศิษย์ใหม่ศิษย์เก่าทีมม้าเจอกัน ศิษย์ใหม่ขยโยกแตกพ่ายผม